นะคะ จะเอาประสบการณ์ตัวเองแบบนี้เลยนะคะ หรือมีใครมานะคะ มาบอกคุณมาว่าคุณอะไรยังไงอย่าไปสนใจนะคะ ถ้าคนใหม่ที่เริ่มเข้ามาทำออนไลน์ อาจจะเจอเสียงรบกวนนะคะ คุณก็อาจจะเอาชนะมันได้ยากนะคะ แล้วคุณก็จะไขว้เขวมันนะคะ อย่าไปสนใจเด็ดขาดนะคะ ณวันที่คุณเข้ามาคุณตั้งใจเป้าหมายของคุณคืออะไร เป้าหมายของคุณไม่ใช่คนรอบข้าง หรือว่าเสียงรบกวนมัวแต่ฟังคลื่นแม่เหล็กที่มันเป็นลบๆ หรือว่าเสียงรบกวนที่เป็นลบ คุณก็คงจะไปสู่ความสำเร็จได้ยากแล้วก็นะคะ วัฏจักรก็จะวนเวียนไปที่เดิมนะคะ กลับไปสู่ลูปเดิมก็คือความล้มเหลว แล้วก็กลับไปสู่โลกออฟไลน์เหมือนเดิม เมื่อคุณตั้งใจที่จะมาสู่ออนไลน์นะคะ การทำออนไลน์แบบนะคะ การตลาดยุคใหม่แล้ว มันท้อนะคะ ถามตัวเองนะคะ ถามตัวเองเมื่อเหมือนพลังเนี่ย พลังที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยนะคะ ที่คุณทำแล้วมันถูกหรือเปล่านะคะ พอเราหาทางได้ละเมื่อเราตั้งสติได้นะคะ ถ้าเราตั้งสติได้นะคะ แล้วเราค่อยๆคิดนะคะ แล้วเราค่อยๆย้อนกลับไปมองนะคะว่าเพราะเราทำไม่ถูกตามแบบแผนหรือเปล่า เราทำไม่ถูกตอนหรือเปล่า เรามั่วไปหมด เราจับอะไรสเปะสปะ เพราะคุณไม่มีหมายที่ชัดเจนนะคะ คุณมัวแต่คิดนะคะ มัวแต่ภาวะพะวง แล้วก็ในเมื่อคุณตั้งใจแน่วแน่แล้วเข้ามาสู่ออนไลน์ คุณต้องนะคะ วางเป้าหมายของคุณให้ชัดเจน